ถ้ามาค่ะร้านเจ๊น้อยเปิดหรือยังเด็กๆบอกเด็กๆมา โรงทานเด้อ
สวัสดีทุกท่านทางแฟนเพจนะครับ วันเฉลิมพาเลาะนะครับ วันนี้ผมพาทุกท่านมาที่ลานพญาศรีสัตตนคราชนะครับ ซึ่งวันนี้เป็นวันดีนะครับ ทุกท่าน เป็นวันที่เก้าเดือนเก้านะครับ เป็นวันเกิดของปู่พญาศรีสัตตนคราชนะครับ ก็มี กลุ่มพ่อค้าแม่ค้าลอตเตอรี่นะครับ ผมทำโรงทานกันแจกนะครับ ก็มีหลายอย่างมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไอศครีม เป็นน้ำดื่มนะครับ ผม แล้วก็เป็น ข้าวนะครับ ผมบรรยากาศโรงทานนะครับ บริเวณลานปู่พญาศรีสัตตนคราชนะครับ ผม ครับวันนี้ก็เจ๊พรนะครับ เป็นบรรยากาศที่อบอุ่น แล้วก็เต็มไปด้วยความอิ่มบุญนะครับ ผม
พรถ่ายรูปไปแล้วแน่ย่ำแล้วแจกน่ะ
ก็ตอนนี้ก็ยังทันอยู่นะครับ ผมใครที่มา รับโรงทานบริเวณลานพญาศรีสัตตนคราชนะครับ ผม เยอะมากเลยนะครับ ตอนนี้นะครับ ผม ฝากกดติดตาม กด แชร์ให้กับเพจวันเฉลิมพาเลาะนคราชด้วยนะครับ เอาบุญมาฝากทุกท่านครับ วันนี้ขอให้รวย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 นะครับ
ละจริงใจอบอุ่นไทยกะเลิงใจบุญวิถีชีวิตเรียบง่ายเผ่าไทยข่าวเพิ่นแข่งขันจริงใจ หน้าท่อนเหล็กกล้านั้นไงคือไทยควรอารมณ์ดี แปดชนเผ่ากับสองชนชาติสัตนาคราชเพิ่นเบิ่งแยงวิธี นครพนมจึงสุขที่สุดอีหลี
นครพนมสุขที่สุดอีหลี
มาแผ่นดินนี้จึงมีแต่แนวหน้าสะอ่อน อ่อนสอนเด้ โอ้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  โอ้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  ละนอ บ้านเมืองกระเบิกบานด้วยธรรมผู้คนก็งามด้วยน้ำจิตน้ำใจ พ่อเมืองเพิ่นเผารื่นรมองค์พระธาตุพนมกลางร่มบุญให้ บ่ได้มาอยู่กะแค่มายามกะได้มาพ่อยามใดสิเผลอใจสะออน อ่อนซอนอ่อนซอนอ่อนซอนนครพนมอ่อนซอนอ่อนซอนอ่อนซอนนครพนม